สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มารีวิวแบบสั้นๆนะคะ พอดีมีโปรดีๆนะคะ อยากจะบอกต่อเนอะอันนี้หมดเขตวันที่เท่าไหร่รู้ปะ ไม่รู้นะคะ เพราะว่า เรานะคะไปสั่งผ่าน แกร็บฟู้ด นะคะของร้านฮ่องกงนูดเดิลนะ ซึ่งแถวๆบ้านเนี่ยปทุมตรงบางคูวัดมันไม่มีร้านนี้นะคะ ก็เลยต้องไปสั่งแถวๆแบบพอดีวันนี้พ่อคีเขาออกไปธุระแถวเซียร์รังสิตนะคะ ซึ่งร้านนี้จะอยู่ที่ฟิวเจอร์เนาะก็เลยสั่งแล้วก็จอดรถรอแล้วก็ให้มาส่งนะคะ คือมีทั้งหมด 3 อย่างในราคาเท่าไหร่ 151 บาททุกคนคือคุ้มมากได้
151
3 อย่างคือข้าวหน้าไก่นะคะบะหมี่หมูแดงเกี๊ยวนะคะ แล้วก็มีเกี๊ยวกรอบใช่ไหม
ตอนนั้นสอง
แล้วก็มีน้ำเก๊กฮวย แล้วก็มี
แท็กซี่
เป๊ปซี่ให้อีก1กระป๋องด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าแบบคุ้มแค่ไหน อันนี้คือ1ชุดนะทุกคนก็คือมีบะหมี่หมูแดงเกี๊ยวนะคะ คือมันก็เยอะอยู่นะ คือแบบเขาไม่ได้ลดของลงเลยนะทุกคน คือมันก็พอดีเลยอะค่ะ เนี่ยน่ากินมากเลยอะ บะหมี่ของฮ่องกงนูเดิลอะอร่อยอยู่แล้ว แล้วก็มีเกี๊ยวกรอบนะคะ นี่เป็นเซตเกี๊ยวกรอบมาให้พร้อมกับ น้ำจิ้มเนอะนี่ฮ่องกงนูเดิลนะคะ เมื่อก่อนเขามีสาขาเยอะมากเลยอะเดี๋ยวนี้แบบ
แล้วก็ที่บัญชีหน้าบ้านก็มี
เหมือนขายไม่ค่อยดีหรือเปล่า
บัญชีหน้าบ้านมี
เนี่ย แล้วก็เนี่ย ได้น้ำเก๊กฮวยนะคะ1ขวด
ทำในใจ
แล้วก็ได้เป๊ปซี่อีก ดูดิ1แล้วก็ได้ข้าวหน้าไก่อีก ข้าวหน้าไก่ก็คือแบบข้าวเป็นข้าวหอมมะลิแล้วคือแบบนี่ดู ให้เยอะนะ ไม่ใช่ว่าแบบไก่กาอาราเล่นิดหน่อยอะไรเงี้ย คืออิ่มอ่ะเนี่ยทั้งหมดเนี้ย151 บาท จากปกติเท่าไหร่นะ
302 บาท
จาก302 บาทอ่ะทุกคนก็
50%
รีบๆไปตามกันนะจ๊ะ สั่งผ่าน แกร็บฟู้ด นะคะ นี่วันนี้จะมาบอกรีวิวเท่านี้แหละทุกคน เพราะว่ามันแบบ มันดีมากอ่ะ อันนี้คีชอบกินบะหมี่นะคะ ก็แบ่งกันกินได้เลยเนาะ